สถานการณ์การระบาดโควิด -19 ในจังหวัดเชียงใหม่เริ่มดีขึ้นนะคะ เมื่อวานนี้พบผู้ป่วยโควิด -19 เพิ่ม 1 คน เป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงกับผู้ป่วยโควิด -19 ก่อนหน้าค่ะ เราจะไปติดตามจากคุณวสันต์ปัญญาเรือนรายงานสดจากจังหวัดเชียงใหม่ คุณวสันต์เชิญค่ะ
ชะตาครับจังหวัดเชียงใหม่พบผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 สะสมระลอกใหม่แล้ว 18 คนครับซึ่งก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าการแพร่ระบาดในครั้งนี้นั้นส่งผลกระทบกับการท่องเที่ยวโดยตรงครับซึ่งจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็คือถนนย่านนิมานเหมินจะเห็นได้ว่าถ้าเป็นช่วงปกติจะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวบริเวณนี้จำนวนมากครับแต่บรรยากาศล่าสุดนั้นเป็นไปอย่างเงียบเหงาครับ บรรยากาศย่านถนนนิมานเหมินหนึ่งในแลนด์มาร์คสำคัญของจังหวัดเชียงใหม่วันนี้ค่อนข้างเงียบเหงาไม่มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาท่องเที่ยวมากนักสังเกตได้จากการจราจรบนถนนแห่งนี้ปกติจะค่อนข้างหนาแน่นและติดขัดแต่ปัจจุบันพบว่ารถสามารถสัญจรได้ตามปกติร้านค้าบางส่วนปิดให้บริการเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ระบุว่าเมื่อปีที่ผ่านมาการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 สร้างความเสียหายต่อระบบเศรษฐกิจการท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก และการแพร่ระบาดของเชื้อครั้งนี้จึงเปรียบเสมือนการซ้ำเติมผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวให้ได้รับความเดือดร้อนเพิ่มขึ้นอย่างหนักและการจัดโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่ในช่วงนี้ก็จะสามารถช่วยเศรษฐกิจในภาพรวมของจังหวัดเชียงใหม่ให้กลับมาคึกคักขึ้นบ้างครับ
ณ เวลานี้ถึงวันที่ 13 วันช้างไทยเนี่ย ก็คงจะรวบรวม งบประมาณ ในการช่วยเหลือเป็นการค่าลดผ่อนให้ผู้ประกอบการได้มีค่าอาหารช้างในปางช้างในจังหวัดเชียงใหม่หรือจังหวัดใกล้เคียงหรืออะไรต่างๆได้แล้วก็ทำให้เขา ในช่วงที่ จุดนี้ประสงค์นี้ สามารถที่จะทำให้เกษตรกรก็นำวัตถุดิบอะไรต่างๆเนี่ยมาจำหน่ายได้ มันก็จะหมุนเวียนห่วงโซ่ไปเรื่อยๆ
ล่าสุดเชียงใหม่พบผู้ติดเชื้อโควิด -19 เพิ่มขึ้น 1 คนเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงของพนักงานเสิร์ฟร้านริเวอร์ไซด์บาร์แอนด์รีสอร์ทที่ติดเชื้อโควิด -19 ก่อนหน้านี้ทำให้คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ทีมสอบสวนโรคสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ได้ทำการสอบสวนโรคและค้นหาผู้สัมผัสเชิงรุกครับ สำหรับผลการดำเนินงานตรวจหาเชื้อไวรัสโควิด -19 ในกลุ่มผู้สัมผัสพนักงานและนักท่องเที่ยวที่เดินทางไปเที่ยวร้านริเวอร์ไซด์บาร์ในวันที่ 3-5 มกราคมทั้งสิ้น 117 คน เป็นคนที่มาใช้บริการที่ร้าน 109 คน และผู้สัมผัสเสี่ยงต่ำของผู้ป่วยคนที่ 62 จำนวน 6 คน และผู้สัมผัสเสี่ยงต่ำของผู้ป่วยคนที่ 63 จำนวน 1 คน พนักงานร้านกู๊ดวิวจำนวน 1 คน ทั้งหมดรอผลภายในวันนี้ครับ ซึ่งจากการสอบสวนโรคแล้วก็จะมีการ สถานบริการทุกแห่งซึ่งจังหวัดเชียงใหม่ก็ยังยืนยันว่ายังสามารถเที่ยวได้ตามปกติครับแต่ก็เน้นย้ำให้ผู้ประกอบการและนักท่องเที่ยวนั้นสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาล้างมืออย่างสม่ำเสมอเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ครับคุณจิรชตาคุณศิริมาครับ
ค่ะขอบคุณคุณวสันต์ค่ะ